สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำเสื้อเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายนะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มจากนักเรียนนำกระดาษมาหนึ่งแผ่น พับครึ่งกระดาษ แล้วนักเรียนก็ใช้นิ้วกรีดให้เรียบเนียนนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดออกแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งใช้นิ้วกรีดให้เรียบ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกรีดให้เรียบ อ่า แล้วนักเรียนให้ได้แบบนี้ ตามรูปนี้เลยนะคะ พับปลายด้านใดด้านหนึ่ง เข้ามาประมาณหนึ่งนิ้ว ดังรูปนี้เลยค่ะ กลับด้านกระดาษนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำคลี่กระดาษออกแล้วนักเรียนก็กรีดตามรูปเลยนะคะ ทำให้เหมือนกันทั้งสองด้านค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะเด็กๆจากนั้นให้เด็กๆพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม ตามที่คุณครูพาทำเลยนะคะ ใช้นิ้วกรีดให้เรียบนะคะ ทำสองด้านให้เท่ากันเลยค่ะ อ่า พยายามนิดนึงนะ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะคะเด็กๆ จะได้ตามรูปนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็จะได้แบบนี้นักเรียนพับขึ้นไปค่ะ ให้กึ่งกลางแล้วเราก็สอดกระดาษเข้าไป ให้เป็นปกเสื้อแล้วก็แขนเสื้อแบบนี้นะคะ ตามรูปแบบนี้เลยค่ะ เราจัดให้เรียบร้อยแล้วเราใช้นิ้วกรีดนะคะ ให้เรียบเนียนที่สุดเลยค่ะ นักเรียนก็จะได้เสื้อนักเรียนมาหนึ่งตัวค่ะ เมื่อนักเรียนได้เสื้อนักเรียนมาแล้ว นักเรียนก็จะมาตกแต่ง ถ้าเราเป็นผู้หญิง นักเรียนหญิง เราก็จะใส่โบว์ แต่อันเนี้ยคุณครูจะทำให้เป็นรูปนักเรียนชายนะคะ นักเรียนชายก็จะมีกระดุม เราจะติดกระดุมนะคะ โดยใช้สีที่มีนี่นะคะ ติดลงไป อ่ะ แล้วเราก็จะวาดกระเป๋าเสื้อ เมื่อเราวา เสร็จแล้วเราก็ระบายสี ให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำที่บ้านเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปภาพ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าเสื้อที่เด็กๆทำสวยแค่ไหนนะคะ ผลงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนชายและนักเรียนหญิงค่ะ